พวกเธอคิดว่ามันจะมีตำรวจประเทศไหนที่ genius ได้เท่าตำรวจประเทศไทยอีกไหม
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
เรื่องคือเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา บิ๊กโจ๊ก อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าให้ข้อมูลกับกรรมาธิการความมั่นคงว่ามีตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์รวมประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเก้าสิบ คน รวมถึงผบตรด้วย ถ้าไม่เรียกองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติก็ต้องเรียกสมาคมอาชญากรรมข้ามชาติหรือเปล่าต่อมาค่ะ บิ๊กเต่าผู้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันได้ออกมาตอบโต้ว่าตำรวจไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม แล้วก็บอกด้วยว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเนรคุณเผาบ้านตัวเองทำให้องค์กรขาดความเชื่อมั่นจากประชาชน ตำรวจก็เลยทำการเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนโดยการพากันมายืนท่องคำปฏิญาณหน้าโรงพักว่าพวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ฮะ เขาคิดว่าทำแบบนี้แล้วประชาชนจะเชื่อมั่นในตัวตำรวจเยอะขึ้นจริงเหรอ โคตร genius อะมันยังง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นคำสั่งของใคร อะไรที่ทำให้เขาคิดว่าการพาตำรวจมายืนท่องคำปฏิญาณแล้วจะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าตำรวจน่าเชื่อมั่นน่าเชื่อถือ แต่เรารู้ว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างในกระบวนการคิดนี้ ถ้าอยากพิสูจน์ตัวเองจริงๆ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ไปไล่จับอาชญากรดีกว่าไหม ทุกวันนี้เวลาประชาชนมีเรื่องวิ่งเข้าหาโหนกระแสมากกว่าวิ่งเข้าหาตำรวจอีก แค่ทำตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอค่ะ ขอร้องเนาะ และถ้าเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมอ่ะ ไม่ต้องร้อนตัวขนาดนี้ก็ได้มั้ง มันดูตลกอ่ะ